สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้ะผู้ใดมาแน่เนาะพี่น้องยายไพกะขอบคุณ FC หลายๆเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นมีน้ำใจผู้ละ50เนาะค่ะเนาะผู้ละ100เนาะค่ะพี่น้อง 2-3 ท่านเนาะจ้ะโอนค่ากาแฟได้ยายว่าซั่นเพิ่นว่าบ่ได้หลายกาแฟจักแก้วว่าซั่นขอบคุณหลายๆเด้อขอให้เฮงๆรวยๆปังๆเด้อจ้าเด้อที่โอนค่ากาแฟมาให้ยายไพศรีเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอให้รวยๆปังๆเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางร้อยบนอาจารย์ยืนว่าซั่นเนาะพี่น้องค่ะร้อยบนอาจารย์ยืนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า 167งวดวันที่ 1/2/67 เนาะค่ะสำหรับแนวทางร้อยบนอาจารย์ยืนเนาะพี่น้องเนาะมักกะจวดจาดน้ำเพิ่นใดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางวิ่งบนตัวเดียววิ่งบนตัวเดียวงวดที่แล้วให้7เนาะค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า2เนาะพี่น้องเนาะเอามักกะจวดจาด8มากกะสิ82แล้วเนาะพี่น้อง8ดังแห้งคักเนาะจ้ะจวดจาดไปเด้อพี่น้องผู้ใดมัก82เนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดมักเลขดังเนาะจ้ะ82เหมือนงวดที่แล้วดัง97มางวดนี้ดัง82พี่น้องยายไพ่อยากบอกไว้เลยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแนวทางของยายไพ่กะเดี๋ยวใจเย็นๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวลงให้เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะชุดเต็มบนสำหรับแนวทางของอันชุดเต็มบนแนวทางแอดจิกแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะมักกะจวดจาดน้ำเพลินเลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้หน่วยบนแนวทางของนักรบอิสระเนาะค่ะเนาะนักรบอิสระเราบอกว่าหน่วยบนว่าซั่นพี่น้องจ้าเราให้มาเราบอกว่างวดที่แล้ว9กับ4มา9เนาะจ้ะงวดนี้0กับ5เด่น0ว่าซั่นพี่น้องอ่ะมากะจวดจัดยายไพ่อยากจะบอกว่าเลขยายไพ่งวดนี้บ่ตรงกับอัน บ่ตรงกับเลขดังเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้ว8กับ9ตรงเก่ากับเลขดังงวดนี้ เลขเด่นยายไพบนเด่นบนไม่ตรงกับเลขดังเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดไว้แล้วเดี๋ยวลงให้เนาะจ้ะ เลขดับเลขเด่น เด่นบนล่างแล้วก็เลขเด่นบนอย่างเดียวกับเลขดับล่างเดี๋ยวยายไพลงให้เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางบีวันนาวาสันพี่น้องเฉพาะล่างอัด6 6 3 6 4วาสันพี่น้อง อ่ะมากะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดแพนแพนวาสันร้อยบน2ตัวมาตัวงวดที่แล้วมาเก่าเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า9กับ0เนาะค่ะ9กับ0ว่าซั่นพี่น้อง9กับ0มาโตลอยบนเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบน2ตัวมาตัวว่าซั่นงวดที่แล้ว8กับ9งวดนี้7กับ8เนาะค่ะแอดแพนแพนพารวยเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะมาเบิ่งเจาะเลขเด่นบนเพิ่นว่าซั่นพี่น้องเจาะเลขเด่นเพิ่นเด่นบนเพิ่นบอกว่าเลขตารางอยู่มีอยู่ที่0688เด่น8เนาะค่ะเด่น8อีกแล้วพี่น้อง068 088 08 68และ88ว่าซั่นพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนอาจารย์ชนพลเนาะค่ะงวดที่แล้วเด่นบนเข่า7เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า6780มาโตสำหรับแนวทางเด่นบนอาจารย์ชนพลเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนายเนาะชุดตัดชุดเน้นแล้วแอดนายบอกว่างวดนี้รูดหายาวไปเลยว่าซั่น15 35 45แล้วก็เพิ่นบอกว่า915 935และ945รูดหายาวไปเลยว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะมักก็คอยจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นเนาะค่ะสำหรับแนวทางของ แอดนายเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่า หน่วยบนเนาะจ้าหน่วยบนแนวทางของแอด K13 เนาะจ้า6713เนาะค่ะ6713มักกับพิจารณาได้เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางนิติจัดไปว่าซั่นพี่น้องค่ะเพิ่นเอามางวดที่แล้วเด่นบนชนอยู่ที่9ว่าซั่นงวดนี้8กับ0ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ จวดจาดฟาดบึมได้พี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมะยมแดงเนาะแอดมะยมแดงนำโชคบอกว่าเด่นบนเนาะจ้าเด่นบนงวดที่แล้วให้9มา7มาเด่นไหนมาบนล่างเนาะพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น8ว่าซั่นพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะเด่น8เนาะจ้ะ จวดจาดได้ค่ะพี่น้องมักตัวใดก็จังพิจารณานำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่อยว่ากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นค่ะพี่น้องเป็นแนวทางของอัน อันนี้เป็นแนวทางแอดลูกสายน้ำ3ตัวบนงวดที่แล้วเข้า979เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นเน้น762และ772เนาะจ้ะ764 782เป็นตัวรองเนาะค่ะเอาพิจารณา2ตัวเทิงมี64 72 74 82และ84เนาะค่ะเอามากับพิจารณานำเพิ่นได้เนาะจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นบนแนวทางของแอดลูกสายน้ำเหมือนกันเนาะเด่น7ค่ะพี่น้องค่ะเด่น7กับ4เนาะอ่ะมากะจวดจาดนำเพิ่นได้ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดระเด่นงวดที่แล้ว8กับ9งวดนี้7กับ8เด่น8คือกันค่ะพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยล่างปู่ชัยเนาะค่ะ8901มาโตเนาะจ้ะเนาะ8901จวดจาดใดเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคนเดินดินธรรมดาว่าซั่น2โตงวดที่แล้วเขา97เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอก50 52 56 57 80 82 86และ87มักตัวใดจวดจาดนำเพิ่นใดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางโอ้สูตรนี่คือบ่ค่อยเห็นหงเนาะพี่น้องงวดที่แล้วให้97เนาะค่ะงวดนี้82ตัวเดียวแขนๆมากกันนะพี่น้องคือยายไพ่วาล่ะผู้ใดมักกะแคปหน้าจอเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางร้อยบนอาจารย์ชวโรจน์เนาะอาจารย์ชวโรจน์บอกว่าร้อยบนเด่นอยู่ที่วสันพี่น้องงวดที่แล้วเข้าเก้าเนาะจ้างวดนี้1 2 3 4 5 6ร้อยบนมักกะพิจารณานำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมักกะค่อยว่ากันเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอาจมาบนล่างว่าสั้นเด่นงวดที่แล้วเด่นบนเนาะจากเก้างวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบนล่าง8อาจมาใดบนล่างว่าสั้นเอาพิจารณานำเพิ่นใดพี่น้องมักตัวใดก็ค่อยจวดนำเพิ่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะค่ะพี่น้องเพิ่นให้มาเนาะจ้ะงวดที่แล้วเด่น1เนาะจ้ะเด่นล่างงวดนี้1กับ5คือเก่าเนาะค่ะสำหรับแนวทางของหวยชุมแพเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าปักหลัก10ล่างว่าสั่นงวดที่แล้วเข่า1เนาะจ้ะเนาะงวดนี้3 5 9มา10ล่างว่าสั่นพี่น้องอ่ะพิจารณาได้เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่งวดที่แล้วเขา9 9 7เขาโตดเนาะจ้ะงวดนี้682 782 882เนาะจ้ะมักกับพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดโซยุงวดที่แล้วเขา79เนาะจ้ะงวดนี้แคปหน้าจอ3 2โตเทิงแอดโซยูได้เลยเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า